สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มแรลลี่กันนะ ก็ <laughs> สุ่มแรลลี่ ใช่ ไม่หรอก ความจริงแล้วไม่ได้สุ่มแรลลี่ ผมก็แค่จะทำภารกิจ นี่ ภารกิจมันให้ใช้ 50 ถัง ก็คือ 50 ถังก็ไปที่ร้านเหล้าก็ตอนนี้มีอยู่ 128 ถัง แรลลี่ถ้าเกิดจะให้ดีก็ต้องมีประมาณ หนึ่งตัวกับอีกหุ่นฟาง ก็คือการ เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> อ๋อปลุกใช่ ต้องปลุก ต้องปลุกแรลลี่ตื่น ก็คือมันก็จะมี skill เหมือนกับ อาโอคิงิ อาโอคิยิ ที่ผมมีแต่ผมไม่มีปลุก ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะแต่ว่าผมเห็นในกลุ่มเขาบอกว่ามันไม่ต้องปลูก ปลุก มันก็โหดนะ สำหรับผมไม่รู้สิ โอเคมา อย่างแรกก่อนที่เราจะไปสุ่ม เราต้องแก้เคล็ดโดยการสุ่มอย่างอื่นกัน ไล่ความเกลือออกไป สุ่มมา ของแฟรงกี้ แฟรงกี้ แฟรงกี้ฮะ แฟรงกี้เต็มๆฮะ แฟรงกี้เลยฮะ มันใช้โทเค็นใช่ไหม เดี๋ยวเราไปซื้อโทเค็นกัน ไหนเจ้าโทเค็น โอ้ 350 เอามาสิฮะ ไม่มีอะไรจะเสีย มาเปิดอีก 10 อัน แฟรงกี้จงโผล่มา เคลิเฟอร์ก็ได้มา สักตัวหนึ่ง ขอแจมๆ เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยฮะ เกลือฮะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เอาเอเนลนะ เอาตุ๊กตาฟางก็ ไม่มีตัวน่าเอาเลย อันนี้ก็ระดับ S ได้กี่อัน ได้ 10 อัน น่าเก็บเอาไว้นะ แต่เอเนลเราก็ถ้าเกิดเก็บสะสมไว้เดี๋ยว ด้วยความคิดส่วนตัวเรา เอามา หุ่นฟางระดับ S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  R มา เกลืออันแรกไปแล้ว มา เกลืออันที่สอง ไป มา มากำไรอะไร เราต้องไปลุ้น โอ้ กำไรความเสียหายคิ เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เอาใส่ริวมาได้อยู่ มา ต่อไป ถึงฉากเด็ดสำคัญ ไป ทางที่ 10 ฮึบ โรบิน ฮึบ โอ้โห เกลือ ดูสิ ต่อไปเป็น เพโรน่า โอ้ ไม่ใช่ตัวที่ได้ใช้ โอ้โห ครั้งที่20แล้วใช่ไหม มา ครั้งที่30 30ครั้งจงโผล่มา เฮ้ย ได้ใช้อยู่อุซบ ครั้งที่40เฮือ เฮือ โอ้โห สองตัวซ้อนฮะ40ครั้งแล้วใช่ไหม เอ๊ะ อีเวนต์ อ๋อ โอเค มีกิจกรรมอันนี้อยู่ โอเค ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ คุ้มค่า จัดไปแล้ว40ครั้ง มา ครั้งสุดท้าย ขอแบบ แจมๆเลยได้รับ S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  R เฮ้ย โหลดนานอย่างนี้ โอ้โห ไม่มี ชึบ เฮ้ย ไม่เอานะฮะ แต่คุณรู้ไหม มัน50ครั้งแล้วใช่ไหม ถามว่าผมยอมไหม ไม่ ความมืดเข้าครอบงำ มาเปิดให้หมดเลย เอาสิ ต้องได้ระดับ SS สักตัว มา โอ้โห เริ่มไม่อยากเปิดแล้ว เริ่มอยากดองเอาไว้แล้ว เฮ้ย ไม่ต้องระดับ SS ก็ได้ ระดับ S ก็ได้ โอ้โห พระเจ้า มา ได้ S โมเรีย โอ้โห สุดยอดฮะ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาขำเยอะเย้ยเลย มา ขอแจมแจม โอ้โห ไม่มี โอ้โห ไม่ได้ใช้ ฮึบ โอ้โห ไม่มีอะไรโผล่มาเลย ว่างเปล่า ชีวิตจบสิ้น โอ้ ว้าว เฮ้ย เหลือ 10 ถังแล้วนะ เฮ้ย ไม่มาจริงดิ โอ้โห 10 ถังสุดท้าย โผล่มาเถอะ ขอร้องละ โอ้โห ไม่มีอะไรโผล่มาเลยฮะ แหมคนอื่นเขาเปิดได้แบบ SS SS กันแบบ โอ้โห ตัวแถบตัวฟรี ผมไม่มีอะไรเลย คือไม่มีอะไรเลย คือแบบเกลือโรคไตครับ คิดหนักเลย เดี๋ยวขอคิดกัน ถ้าเกิดเราผ่าน Impel Down ไปได้ เราก็จะได้มาอีก10ถัง เอ้ย ใช่ เราลืมไปเลย ทำไมเราไม่เปิดอันนี้ เราไม่สุ่มเกลืออันนี้ก่อน โอ้ ล้างเกลือไม่หมดนะเนี่ย ไม่เป็นไร มาถึงขั้นนี้แล้ว ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ใส่ทุกอย่าง 100 อันใช่ไหม จัดไป มา ขอดีดิ เฮ้ย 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 โอ้โห ไม่มีอะไรขึ้นมา มัน โอ้โห มา2ตัว อาม ไม่นะ เกลือยิ่งนัก ไหนๆไม่มีอะไรทำแล้ว เปิดอันนี้ไป โอ้ รู้สึกสิ้นหวัง ชีวิตนี้ฉันรู้สึกว่างเปล่า รู้สึกไม่มีอะไรทั้งสิ้น มันช่างเจ็บปวดรวดร้าว ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีตัวตน โอ้ไม่นะ โอ้โหพระเจ้า ให้ตายสิ อ้อ ได้อุซบมาก็ดี จะได้เอาไปประกอบ พระเจ้าจอร์จ มันแย่มาก โอ้ย อิมเพียลดาวผ่านยากด้วย โอ้โห ตัวซี แหม่ อัปเกรดยาวๆ ไม่มีอะไรเลย ไงก็มาละ โอ้ย จะอัปเกรดก็ เดี๋ยวขายตัวละครกัน แม่ต้องขายกัน เฮ้อโอ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ มีน้อยด้วย มา ระหว่างนี้ก็ ดูความน่าเศร้าโดยการอัปเกรด โอเคครับ อัปเกรดเพื่อนลูกเรือเพื่อไว้อะไรความเกลียดเกลือเรียบร้อยแล้ว แม่ มันช่างน่าเศร้า ไม่ได้อะไรมาเลย ระดับ SS สักตัวก็ไม่มี แต่ว่าผมดูในกลุ่มแฟนเพจ เขาพากันได้ระดับ SS กันเต็มเลยเขาพากันได้ของแถมกันเต็มเลย เสียใจนั่นเนี่ย ไหนนี่ อ่ะ เกมค้างเรียบร้อยฮะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวขอไปแบบนอนพักให้หายคิดถึงความเกลือก่อน